ภาพยนตร์เรื่องนี้ตีแผ่ในช่วง สิบสอง ชั่วโมงสุดท้ายก่อนสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ กับความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของพระเยซู ที่เกิดมาเพื่อทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่จะปลดปล่อยมวลมนุษยชาติให้พ้นจากความผิดบาปโดยการยอมสิ้นพระชนม์ที่กางเขน การเสียสละครั้งยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้มาอย่างง่ายดาย พระเยซูต้องเผชิญกับความเจ็บปวดแสนสาหัสนานาประการ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ เริ่มเรื่องด้วย พระเยซูกำลังคุกเข่าอธิษฐานกับพระบิดาที่สวนแห่งหนึ่งใกล้กรุงเยรูซาเล็ม ด้วยความทุกข์พระทัย และพระเยซูก็ได้เดินไปปลุกพวกสาวกที่กำลังนอนหลับอยู่ ซึ่งประกอบไปด้วย เปโตร ยากอบ และยอห์น พระเยซูพูดกับเปโตรว่า ให้เฝ้าระวังด้วยการอธิษฐาน พอพวกเขาก็ง่วงเหงาหาวนอนอยู่นะครับ และพระเยซูก็กลับไปอธิษฐานที่เดิมนะครับ ตัดมาที่ยูดาส สาวกอีกคนของพระเยซู คนนี้แหละคือคนที่ทรยศพระเยซู เขากำลังอยู่กับพวกธรรมชาญผู้นำศาสนาในขณะนั้น ยูดาสยอมทรยศโดยการแลกกับเงิน สามสิบ เหรียญ แลกกับการชี้เป้าเพื่อจับพระเยซู และตัดกลับมาที่พระเยซูอีกครั้ง พระองค์กำลังทุกข์ระทมใจในการตัดสินใจว่าจะไปที่ไม้กางเขนหรือไม่ เพราะการไปที่ไม้กางเขนของพระองค์นั้น คือการต้องไปรับบาปแทนมนุษย์ที่นั่น พระองค์ไม่มีบาป แต่ต้องไปรับแทนมนุษย์ ซึ่งมันต้องแลกกับอะไรหลายๆอย่าง ที่พระเยซูจะต้องเสียสละอย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ พระเยซูบอกกับพระบิดาบนสวรรค์ว่า ถ้าเป็นไปได้ ขอให้การนี้ให้ผ่านเลยไป แต่พระเยซูก็พูดต่อไปว่า แต่อย่างไรก็ตาม ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระบิดา อย่าให้เป็นไปตามใจของพระเยซู และก็ดูเหมือนว่าพระบิดาทรงยืนยันที่พระเยซูต้องไปที่กางเขนเท่านั้น หลังจากนั้นซาตานก็ได้มาพูดคุยกับพระเยซู บอกกับพระองค์ว่า งานนี้มันใหญ่มาก ค่าจ้างความบาปมันหนักมาก พระเยซูทำไม่ได้หรอก ไม่มีใครสามารถแบกรับภาระนี้ได้ มันหนักเกินที่จะทำได้ และซาตานก็ได้ปล่อยให้งูตัวหนึ่งเลื้อยออกมารบกวนพระเยซู แต่พระเยซูก็ตัดสินใจลุกขึ้น และจ้องมองไปที่ซาตาน ทันใดนั้นเอง พระเยซูก็กระทืบงูของซาตาน นั่นก็หมายความว่าพระเยซูตัดสินใจแน่วแน่ที่จะไปที่ไม้กางเขนครับ หลังจากนั้นพวกทหารกับยูดาสก็มาถึงบริเวณสวนแล้วนะครับ พระเยซูเดินออกมาหาพวกเขา โดยไม่มีท่าทีที่จะขัดขืนแต่อย่างใด แล้วยูดาสก็เข้ามาจุ๊บแก้มพระเยซู เป็นความหมายบอกให้ทหารรู้ว่า คนนี้แหละคือพระเยซู ท่ามกลางสายตาของสาวกคนอื่นๆ ที่มองยูดาสด้วยความโกรธ แล้วทหารก็กรูเข้ามาจับพระเยซู ฝ่ายเปโตรสาวกของพระเยซู เขาก็ชักดาบขึ้นมา ฟันหูของทหารคนหนึ่งขาดไป เกิดการตะลุมบอนเกิดขึ้น ยากอบและยอนกลัวมาก ก็รีบวิ่งหนีเอาตัวรอด ทหารที่หูขาดคนนั้นก็คุกเข่าลงด้วยความเจ็บปวด แต่พระเยซูเดินเข้ามาหาทหารคนนั้น แล้วทำการต่อหูให้กับเขา ด้วยการอัศจรรย์ เพราะพระองค์เองคือพระเจ้า เหตุการณ์นี้ทำให้ทหารคนนั้นรู้ว่าพระเยซูไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา และพระเยซูก็สั่งให้เปโตรวางดาบลง และยอมให้ทหารจับแต่โดยดี เหล่าทหารก็จับพระเยซู และก็ลากตัวพระเยซูออกไปนะครับ ฝ่ายยอนก็วิ่งมาหาแม่ของพระเยซู คือนางมารี บอกว่าพระเยซูโดนจับตัวไปแล้ว และเขาก็นำพระเยซูมาที่บ้านของคายาฟาส ผู้นำศาสนาในเวลานั้น ซึ่งคายาฟาส ก็เป็นกลุ่มที่ต่อต้านพระเยซูนะครับ เขาอิจฉาพระเยซู และหาทางที่จะจับกุมพระเยซูมาเป็นเวลานานแล้ว คายาฟาสก็ได้เรียกทุกๆคนที่เป็นพวกของตนมาประชุมในคืนนั้น เวลาประมาณตีสาม เรียกได้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่แค้นพระเยซู และอิจฉาพระเยซูกันทั้งนั้นนะครับ เพราะเขาไม่พอใจที่พระเยซูมาแย่งความนับถือจากประชาชนไปจากพวกเขา ในคืนนั้นก็เลยมีแต่พวกเกลียดพระเยซูทั้งนั้น ในระหว่างนั้นเปโตรก็ได้เจอกับนางมารี พระเยซูก็เหลือบไปเห็นนางมารีเช่นเดียวกันครับ ต่อมาพวกผู้นำศาสนาก็เริ่มซักพระเยซู ถามว่าจริงหรือที่ท่านจะเป็นกษัตริย์ของพวกยิว จริงหรือที่ท่านมาจากสวรรค์ พระเยซูก็ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นครับ หลังจากนั้นเขาก็เบิกพยานเท็จมาใส่ร้ายพระเยซู โดยเอาคำพูดของพระเยซูมาแปลความหมายผิดเพื่อจะหาความผิดจากพระเยซู ซึ่งพระเยซูเองก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแม้แต่น้อย แต่พวกเขาก็พยายามจะยัดเยียดข้อหาให้กับพระเยซูให้ได้ และคำถามที่เด็ดที่สุดที่พวกเขาถามพระเยซูนั่นก็คือ เขาถามว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงหรือ แล้วพระเยซูก็เงยหน้าตอบพวกเขาด้วยความสัตย์จริงครับ บอกว่าเราเป็น คือต้องบอกอย่างนี้นะครับ ถ้าใครที่อ้างตัวเท่าเทียมกับพระเจ้า หรืออ้างตัวว่าเป็นพระเจ้าเนี่ย ต้องโดนฆ่าตายอย่างแน่นอนนะครับ และพวกเขาก็ไม่เชื่อพระเยซูว่าเป็นพระเจ้า แต่พระเยซูก็ตอบอย่างนั้น เพราะพระเยซูก็ไม่ได้กลัวที่จะพูดความจริงนะครับ แต่คำตอบของพระเยซูกลับทำให้คนเหล่านั้นลุกฮือขึ้นมาทันทีครับ และผู้คนเหล่านั้นก็โกรธเป็นอย่างมาก ที่พระเยซูคริสต์ทำตัวเสมอเหมือนพระเจ้า และก็เข้ามาตบพระเยซูแบบเรียงคิว บางคนถมน้ำลายรดพระพักตร์พระองค์ ต่อยหน้าของพระองค์ เหยียดหยามพระองค์ หลายคนตะโกนบอกว่า ประหารชีวิตเขาซะเถอะ แต่พระเยซูก็ไม่ได้ปริปาก หรือคิดจะตอบโต้อะไรทั้งสิ้น พวกเขาก็ทำต่อพระองค์อย่างหยาบช้า แล้วจังหวะนั้นเปโตรก็เฝ้ามองดูห่างๆด้วยน้ำตา ปรากฏว่ามีคนยิวคนหนึ่งมาทักเปโตรว่า เจ้าคือสาวกของพระเยซูใช่ไหม เปโตรก็บอกว่าเปล่า ข้าไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งตะโกนมาว่า เจ้าคือเปโตร หนึ่งในสาวกของพระเยซูแน่ๆ เปโตรก็ปฏิเสธอีก บอกว่าข้าไม่รู้จักผู้ชายคนนั้น เจ้าจำผิดแล้ว แล้วผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็มาทักเปโตรอีกเป็นคนที่สาม บอกว่า ใช่แน่ๆ ข้าจำเจ้าได้ แต่เปโตรก็ยังปฏิเสธอีก เขาโกหกทั้งน้ำตา เพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่าอะไรคือความจริง จังหวะนั้นเองพระเยซูได้ทรุดตัวลงที่พื้น แล้วสายตาของพระเยซูก็จ้องมาที่เปโตร เปโตรแทบล้มทั้งยืน เพราะเขานึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมง เขาได้สัญญาพระเยซูว่าไม่ว่าพระเยซูจะไปที่ไหน เขาจะตามไปด้วย แม้ต้องติดคุกหรือแก่ความตายก็ดี แต่พระเยซูบอกเปโตรในตอนนั้นว่า เราบอกความจริงว่า ก่อนไก่ขัน เจ้าจะปฏิเสธเราสามครั้ง มันเป็นสิ่งที่พระเยซูพยากรณ์ไว้แล้ว เปโตรถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความทุกข์ระทม เขาก็รีบวิ่งหนีไปด้วยความเสียใจเป็นอย่างมาก พร้อมกับความรู้สึกผิด ตัดมาที่ยูดาส เขาได้เข้ามาหาคายาฟาส และบอกว่าเอาเงินของพวกเจ้าไป ข้าไม่ต้องการแล้ว แต่พวกนักการศาสนาเขาก็ไม่ต้องการเงินคืนนะครับ เพราะถือว่าเป็นเงินสกปรกไปแล้ว ยูดาสก็เขวี้ยงถุงเงินนั้นลงพื้นและก็หนีไป และเขาก็ได้มานั่งซึมอยู่ตรงที่แห่งหนึ่ง มีเด็กสองคนมาถามเขาบอกว่า มีอะไรให้เราช่วยไหม ด้วยความรำคาญ ยูดาสจึงด่าเด็กๆพวกนั้นไปด้วยความโมโห เด็กพวกนั้นก็เลยสาปแช่งยูดาส ในตอนนั้นเองยูดาสถึงกับตาฝาด เขาเห็นใบหน้าของเด็กน้อย กลายเป็นหน้าของปีศาจอย่างน่ากลัว เขากลัวเป็นอย่างมาก แล้วเขาก็รีบวิ่งหนีไป ฝ่ายพระเยซูก็โดนจับไปขังไว้ที่ห้องใต้ดิน เพื่อรอการส่งตัวไปให้กับเจ้าเมืองในตอนรุ่งเช้า ตัดมาที่ยูดาสอีกครั้ง ตอนนี้เขาเห็นภาพหลอนอยู่เต็มไปหมด หลอนว่ามีเด็กๆหลายคนวิ่งตามเขามา สาปแช่งเขา นั่นเป็นผลงานของซาตานที่เขามาใส่ความคิดยูดาส มาปรักปรำความผิดของเขา ในความผิดพลาดอันใหญ่หลวงของเขาครั้งนี้ และสุดท้ายยูดาสเขาก็ตัดสินที่จะหนีจากสิ่งเหล่านี้ด้วยการผูกคอตายที่ต้นไม้ และชาวยิวก็นำตัวพระเยซูมาหาปิลาต ปิลาตก็เปรียบเสมือนผู้ว่าราชการจังหวัดในเวลานั้น เขาได้ไต่สวนคดีของพระเยซู แต่ว่ายิ่งไต่สวนมากสักเท่าไหร่ ปิลาตก็ไม่เห็นความผิดอะไรที่จะร้ายแรง ถึงขนาดที่จะต้องประหารพระเยซู แต่พวกยิวพวกนั้นก็ไม่ยอม ยังไงก็ตามวันนี้ต้องประหารพระเยซูให้ได้ เขาจึงรบเร้าให้ปิลาตสั่งประหารพระเยซู โดยข้อหาที่พวกยิวแจ้งกับปิลาตก็คือข้อหาที่พระเยซูอ้างตัวว่าเป็นพระเจ้านั่นเอง แต่ปิลาตก็ไม่ได้เห็นว่าจะต้องถึงขั้นประหารชีวิต จึงเรียกพระเยซูขึ้นมาพูดคุย และก็ถามพระเยซูว่าท่านเป็นกษัตริย์เหรอ พระเยซูก็ตอบว่าอาณาจักรของเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้ นอกนั้นพระเยซูก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายครับ แล้วปิลาตก็เดินออกมาที่ระเบียงอีกครั้ง และก็ยืนยันกับพวกยิวเหล่านั้นว่า พระเยซูไม่ได้มีความผิดอะไรร้ายแรงที่จะต้องถึงขั้นประหาร สร้างความไม่พอใจให้กับพวกยิว เพราะพวกเขาต้องการให้พระเยซูตายเท่านั้น แล้วปีลาตก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับพวกยิวหัวรุนแรงพวกนั้น บอกไปว่าตามธรรมเนียมเนี่ยหนึ่งปีจะมีการปล่อยนักโทษหนึ่งคน ปีลาตได้เบิกตัวบาราบัสออกมา ซึ่งเขาเป็นโจรที่ชั่วมากๆในเวลานั้น ปีลาตตะโกนออกไปว่าจะให้ปล่อยใครดี ระหว่างปล่อยพระเยซู กับปล่อยจอมโจรบาราบัส แต่พวกยิวเหล่านั้นก็ยังยืนยันบอกว่า ปล่อยตัวบาราบัสและประหารพระเยซูเสีย พวกเขายืนยันแบบนั้นถึงสองครั้ง ปีลาตถึงกับอึ้งและไม่เข้าใจ ทำไมพวกยิวเหล่านี้ถึงอยากให้พระเยซูตายนักหนา แต่กลับให้ปล่อยโจรที่ชั่วจริงๆให้เป็นอิสระ ปีลาตก็ถามต่อว่า แล้วจะให้ทำยังไงกับพระเยซู พวกนั้นก็บอกว่า เอาพระเยซูไปตรึงกางเขนซะ ปีลาตก็เลยบอกว่า ไม่ เราจะแค่เฆี่ยนเขาเท่านั้น และจะปล่อยให้เป็นอิสระ แล้วทหารก็นำตัวพระเยซูมาบริเวณที่เอาไว้สำหรับเฆี่ยนตีนักโทษ คายาฟาสก็ตามเข้ามาด้วยนะครับ และพวกธรรมจารย์คนอื่นๆด้วย ในนั้นก็มีทั้งพวกทหารที่กำลังเมาอยู่ และทหารก็เข้าไปเลือกอาวุธที่จะใช้ลงโทษพระเยซูครับ และพวกทหารก็เลือกแส้ไม้มาสองอัน และพวกเขาก็เริ่มกระหน่ำตีพระเยซูอย่างรุนแรง พวกเขาฟาดพระเยซูครั้งแล้วครั้งเล่า จนหลายคนทนดูไม่ไหว จึงต้องปลีกตัวออกไป และในเวลานั้นมารซาตานก็ได้เข้ามาอยู่ในบริเวณนั้น มันเฝ้ามองดูพระเยซูอย่างใกล้ชิด เพราะว่ามันไม่อยากให้พระเยซูไปถึงไม้กางเขนได้ ถ้าเป็นได้ให้พระเยซูตายที่นี่เลย แล้วหลังจากนั้นมารก็ดลใจให้ผู้คุมเปลี่ยนอาวุธ สายตาของพระเยซูมองไปที่แม่ และแม่ของพระเยซูก็มองด้วยน้ำตา ด้วยความสงสารลูกเป็นอย่างยิ่ง ทันใดนั้นพวกทหารก็เปลี่ยนอาวุธในการลงโทษพระเยซู โดยทีแรกทหารก็ยกกระบองที่มีตะปูขึ้นมา แต่ผู้คุมก็บอกว่าไม่เอา ให้เอาแส้แบบนี้ดีกว่า มันคือแส้หนังที่ตรงปลายแส้ผูกติดกับตะขอเหล็กเต็มไปหมด เรียกได้ว่ามันคืออาวุธหนักที่สุด เพราะถ้าใครโดนแส้เนี่ย มันจะเกิดแผลฉกรรจ์ราวกับโดนเสือตะปบเลยทีเดียว แม่ของพระเยซูเห็นอย่างนั้น ถึงกับปิดปากร้องด้วยความตกใจ แล้วพวกทหารใช้แส้เฆี่ยนไปที่หลังของพระเยซู ครั้งแล้ว ครั้งเล่า แม่ของพระเยซูทนดูไม่ไหว จึงเดินออกมาจากตรงนั้น เลือดของพระเยซูสาดกระเซ็นเต็มพื้นที่บริเวณนั้น พวกเขาเฆี่ยนตีพระเยซูด้วยความสะใจ และพระเยซูก็โดนเฆี่ยนจนเละไปหมด ไม่มีส่วนไหนที่ไม่โดนคมเล็บของแส้นั้น แต่พระเยซูก็ไม่ได้ถอดใจแต่อย่างใด มือของพระองค์ยังกำแน่นที่จะยืนหยัดไปที่กางเขนให้ได้ มารซาตานก็ชอบใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าพระเยซูใกล้ตายแล้ว และแผนการของพระเจ้ากำลังจะล้มเหลวแล้ว ณ วินาทีนั้น พวกเขาก็หยุดการเฆี่ยนตี เพราะว่ามีมือขวาของปิลาตมาห้ามเอาไว้ แล้วบอกว่า พอแล้ว จะเฆี่ยนให้ตายเลยหรือยังไง แล้วเขาก็ลากพระเยซูออกไป เพื่อจะนำเข้าพบปิลาตอีกครั้ง ในระหว่างช่วงที่รอการส่งตัว พวกทหารเลวเหล่านั้นก็เอามงกุฎหนามกดลงบนศีรษะของพระเยซู เป็นการล้อเลียนพระเยซูว่า โอ้ นี่คือกษัตริย์ของพวกยิวสินะ แล้วก็หัวเราะกันชอบใจ แล้วก็เอาผ้าป่านมาห่มพระเยซู ล้อเลียนถากถางพระองค์ เรียกได้ว่าพระเยซูโดนข่มเหง ทั้งกายและจิตใจอย่างหนัก แม้แต่คนที่ไว้วางใจที่สุดยังหักหลังพระองค์ แต่ภายใต้ความเจ็บปวดนั้น พระเยซูยังนิ่งสงบและอดกลั้นพระทัย ไม่มีท่าทีที่จะโกรธ จะเกลียดพวกเขา เมื่อปิลาตได้เห็นสภาพของพระเยซูก็ตกใจ เพราะแทบจำไม่ได้ว่าคือคนเดิม สภาพพระเยซูนั้นมันช่างสาหัสสากรรจ์มากๆ ปิลาตบอกกับพวกยิวเหล่านั้นว่า จะให้ทำยังไง สาแก่ใจแล้วหรือยัง พวกยิวเหล่านั้นก็บอกว่า เอาพระเยซูไปตรึงเดี๋ยวนี้ ปิลาตเห็นสถานการณ์แล้ว คิดว่าคงไม่มีทางอื่น นอกจากจะต้องตามตามพวกนี้ พอพวกเขากำลังจะก่อการจราจล เหตุการณ์ดูเหมือนจะบานปลาย ปิลาตได้เอามือจุ่มลงไปในอ่าง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าความผิดครั้งนี้ เขาจะไม่ขอรับผิดชอบ แต่ขอให้ความผิดตกอยู่กับพวกยิวเอง ซึ่งปิลาตเองเขาเป็นคนของโรมนะครับ และมันก็เป็นที่พอใจของนักการศาสนาพวกธรรมจารย์ที่จะได้ฆ่าพระเยซูแล้ว และประตูก็เปิดออกพร้อมกับพระเยซูที่เดินโซซัดโซเซออกมา ในวันนั้นมันเป็นวันที่ต้องประหารนักโทษอีกสองคนเหมือนกัน พวกทหารยังมาให้พระเยซูแบกกางเขนโดยลำพังอีก ซึ่งมันค่อนข้างหนักมาก เรียกได้ว่ามันเป็นต้นไม้เกือบทั้งต้นเลยทีเดียว นั่นคือลักษณะของกางเขนในเวลานั้น แล้วพระเยซูก็เดินฝ่าฝูงชนเหล่านั้น หลายคนตะโกนเยาะเย้ยพระเยซูด้วยความสะใจ แม่ของพระเยซูเฝ้าตามอยู่ไม่ห่าง นางมารีก็บอกกับยอนว่า ช่วยพาให้เข้าไปใกล้พระเยซูหน่อยได้ไหม ยอนก็เลยอาสานำทางไปอีกทางหนึ่ง เพื่อจะลัดเลาะให้มีโอกาสได้เข้าไปถึงตัวพระเยซูได้ ฝ่ายพระเยซูก็ล้มลุกคลุกคลาน เพราะความหนักและความเหนื่อย บวกกับความเจ็บปวดแสนสาหัส ส่วนแม่ของพระเยซูก็มีโอกาสที่จะเข้าไปประชิดตัวพระเยซูได้แล้ว มันเป็นจังหวะที่พระเยซูล้มตัวลงด้วยความเหนื่อยล้าและเจ็บปวด ภาพตัดสลับกลับมาตอนที่พระเยซูยังเป็นเด็ก แม่ของพระเยซูวิ่งไปอุ้มลูก มันเป็นภาพเดียวกันกับตอนนี้ ที่แม่ได้เข้าไปประคองลูก ด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว ที่เห็นลูกโดนกระทำขนาดนี้ นางมารีบอกกับพระเยซูว่า แม่อยู่นี่ และพระเยซูก็บอกลาแม่ แล้วก็ลุกขึ้นเดินต่อ หลายคนที่ศรัทธาพระเยซูก็ร้องไห้ เพราะความสงสารและเจ็บปวดแทนพระเยซู พระเยซูเดินแบกกางเขนไปที่ภูเขาโกลโกธา เสียงกรีดร้องของผู้คน แววดังมาตามสายลม เป็นเสียงที่หูของมนุษย์ไม่เคยได้ยิน ปีลาตสัมผัสว่าบรรยากาศในเวลานั้นดูหดหู่ไม่ปกติเหมือนวันก่อนๆ ดูเหมือนว่านี่คือวันแห่งประวัติศาสตร์อะไรบางอย่างของเทพเจ้า ตัดมาที่พระเยซูอีกครั้ง ตอนนี้พระเยซูก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่มีแรงที่จะแบกไม้กางเขนอีกแล้ว และเขาก็เกณฑ์ให้ผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในบริเวณนั้นเข้ามาช่วยพระเยซูแบกกางเขน สภาพของพระเยซูอิดโรยมากๆ พระองค์สูญเสียเลือดเป็นจำนวนมากก่อนหน้านี้ และแทบจะไม่ได้กินอะไรเลย พระเยซูก็ล้มลงอีกครั้ง ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ก็กัดฟันลุกขึ้นเดินต่อไป ภาพก็ตัดไปตอนที่พระเยซูกำลังเทศนาสั่งสอนผู้คน โดยบอกว่า ฝ่ายเราบอกท่านว่าจงรักศัตรูของท่าน และอธิษฐานเพื่อผู้ที่ข่มเหงท่าน เพราะว่าถ้าท่านรักแต่คนที่น่ารัก ท่านจะได้ประโยชน์อะไร และพระเยซูก็ได้บอกว่าไม่มีผู้ใดจะพรากชีวิตไปจากเราได้ แต่เราสละชีวิตตามที่เราตั้งใจเอง เรามีสิทธิอำนาจที่จะเสียสละ และมีสิทธิอำนาจที่จะรับคืนมาอีก นั่นก็หมายความว่าพระเยซูจะฟื้นขึ้นจากความตายภายในสามวัน และในที่สุดพระเยซูก็เดินมาถึงยอดของภูเขาที่จะใช้เป็นบริเวณตรึงกางเขนของเหล่านักโทษนะครับ แล้วทหารก็ได้สั่งให้พระเยซูคลานไปที่กางเขนเพื่อจะทำการตอกแล้วนะครับ แม่ของพระเยซูก็ตามมาติดๆ สายตาของพระเยซูก็มองไปที่แม่อีกครั้ง และแล้วการตอกก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ เขาเอาตะปูขนาดใหญ่ จ่อไปที่ฝ่ามือของพระเยซู และก็เงื้อค้อนขนาดใหญ่ ตอกลงไปสุดแรง ตะปูพุ่งทะลุมือของพระเยซูเข้ากับเนื้อไม้ทันที พระองค์เจ็บปวดอย่างรุนแรง และแขนอีกข้างหนึ่งของพระเยซู มันก็สั้นเกิน ไม่ตรงจุดที่เขามาร์กไว้ เขาจึงใช้เชือกดึงแขนพระเยซูให้มาถึงจุดที่ต้องการ ทหารพวกนั้นดึงแขนพระเยซูจนไหล่หลุด ยิ่งสร้างความเจ็บปวดให้กับพระเยซูเพิ่มเข้าไปอีก พระเยซูตะโกนบอกพระบิดาออกมาว่า โปรดอภัยให้พวกเขาด้วย เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ พระโลหิตของพระเยซูไหลลงมาอาบตะปูนั้นเลยทีเดียว และสุดท้ายก็จัดการตอกที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง หลายคนถึงกับทนดูภาพไม่ไหวต้องเดินหนีออกไป เพราะมันเป็นการประหารชีวิตคนที่ทรมานที่สุดเท่าที่มนุษย์จะคิดค้นได้ และเขาก็ยกไม้กางเขนให้ตั้งขึ้นโดยใช้เชือก ฝ่ายนักโทษทั้งสองข้างของพระเยซูที่โดนประหารพร้อมๆกันนั้น มีคนหนึ่ง เขาได้พูดกับเพื่อนนักโทษของเขาบอกว่า เราสองคนมันสมควรแล้ว พวกเรามันบาปมาก เขาพูดในเชิงประมาณว่าเขารู้ว่าพระเยซูไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นผู้ที่จะมาช่วยมนุษย์ให้รอดจากความบาปตามคำทำนายโบราณ แล้วนักโทษคนนั้นก็สำนึกบาป และก็บอกกับพระเยซูว่า ถ้าพระองค์เสด็จไปสวรรค์แล้ว โปรดระลึกถึงข้าพระองค์ด้วย ทันใดนั้นเอง พระเยซูกลับหันมาบอกกับนักโทษคนนั้นว่า วันนี้เจ้าจะได้อยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม นั่นก็หมายความว่า พระเจ้าทรงให้อภัยกับทุกคนได้ เพียงแค่กลับใจและเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ แม้เขาไม่มีโอกาสไปแก้ตัวหรือไปทำความดีแล้วนะครับ บรรยากาศในฉับพลันนั้นก็เกิดความมืดครึ้มมาปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้านะครับ เวลาก็เดินผ่านล่วงเลยไป จนถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ในเวลานั้นพระเยซูก็อธิษฐานกับพระบิดาบอกว่า ข้าแต่พระเจ้าไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย คือต้องบอกแบบนี้นะครับ ในตอนเนี้ยพระเยซูทรงรับบาปของมนุษย์เข้ามาอยู่ในพระองค์เต็มขนาดครับ ทั้งความเกลียดชังทุกสิ่งทุกอย่างมารวมอยู่ที่พระองค์ จนขนาดที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระเยซูกับพระบิดาขาดลงชั่วคราวครับ พอพระบิดาทรงทอดเห็นความบาปของมนุษย์ที่มากมายเหลือเกิน ที่มาอยู่ในร่างกายของพระเยซู แล้วพระเยซูก็ตะโกนขึ้นไปบนท้องฟ้าบอกว่า สำเร็จแล้ว ใช่แล้วครับ ภารกิจที่พระเยซูต้องทำมันสำเร็จทุกประการแล้ว และเมื่อเป็นอย่างนั้น ก็เกิดแผ่นดินไหว สถานสะเทือนไปทั่วกรุงเยรูซาเล็ม ผู้คนตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก แล้วทหารก็เลยต้องรีบทำให้นักโทษตายเร็วขึ้นนะครับ ด้วยการใช้ค้อนทุบไปที่หัวเข่า แต่ของพระเยซูทหารเปลี่ยนเป็นใช้หอกแทนครับ เป็นการแทงทะลุไปถึงปอดเลยทีเดียว เพื่อเช็คว่าพระเยซูตายจริงหรือไม่ และก็พบว่าพระเยซูได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนที่พวกเขาจะแทง และทหารบางคนก็เริ่มรู้นะครับว่า พระเยซูไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นพระบุตรของพระเจ้า ที่มาสิ้นพระชนม์แทนมนุษย์ ตามคำทำนายโบราณที่พวกเขารอคอยกันมาหลายร้อยปี คือพระเยซูผู้นี้นั่นเองครับ และมารซาตานก็พ่ายแพ้ต่อแผนการของพระเจ้า มันไม่สามารถชนะพระเยซูได้ ด้วยเหตุนี้เมื่อใครก็ตามที่เชื่อและต้อนรับพระเยซู จึงไม่ได้อยู่ภายใต้มาร อยู่ภายใต้คำแช่งสาปอีกต่อไปครับ เพราะพระเยซูได้ทำให้เราแล้ว และทำสำเร็จหมดแล้ว และเขาก็ปลดพระศพของพระเยซูลงมาจากไม้กางเขน แล้วนำพระศพของพระเยซูไปไว้ในอุโมงค์แห่งหนึ่งในบริเวณใกล้ๆ และในฉากจบของเรื่อง สามวันหลังจากนั้น ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็ได้สำแดงครับ พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นมาจากความตายจริงๆครับ สำแดงว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริง โดยที่มือทั้งสองข้างของพระเยซูก็ยังมีรูของตะปูอยู่นะครับ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าพระองค์คือผู้นั้น ผู้ที่มาไถ่มนุษย์ออกจากบาปนั่นเอง และพระองค์ก็เดินออกไปจากอุโมงค์ฝังศพนั้นอย่างมีชัยชนะ และหนังก็ได้จบลงครับ สำหรับวันนี้มิสเตอร์สปอยต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ